โอ้ my g ก๊อดในที่สุดก็ไม่หลกเลยครับผมแหมผมมริสันรอเวลานี้มาตั้งนาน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 แสนจะนานเบี้ยวเบี้ยวเหรอเย็ดเบ e ้ยจอมกัดไม้โอ้ my g ก๊อดแล้วนี่คงมเป็นลูกั้นของเรายูทูบเบอร์ชื่อดังสินะครับเอ๊ะนี่อะไรเนี่ยตัว๋ดีชิแกตตัวอะไรวะมันจับเอ๊ะ ตัดแตนหรือเปล่าไม่ไม่ไม่ทราบครับโอเคเย้ okay. yeah. ต้องขอบคุณบีเบอร์พวกนี้เลยนะครับผมที่บอกว่ามันคอยแทะกับไม้ให้นะฮะทำให้ไม้หล่นมาเพียบเลยนะฮะทำให้เราไม่ต้องตัด <laughs> คุณค่าก็จะโอเคเลยก็โอเคก่อนหนึ่งก็เปิดรายการก่อนเลยนะครับโอเคครับก็สวัสดีเพื่อนน้องกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาพวกผมกระเพ๋ากันอีกแล้วนะฮะวันนี้ก็อยู่ในไมค์ครับในซีรีส์ กบอ๋อกบโอเควันนี้ก็ล่าอยู่ใน m ไ c โ a รฟ Casey c r a f t นะฮะเวอร์ชั่น3.0นะฮะเป็นซีรีส์ใหม่ที่ผมเพิ่งเปิดนั่นเองนะครับวันนี้ก็เป็นพาทที่1น,นะฮะเพื่อสร้างโวลมาสั่นๆร้อนๆเลยนะครับก็เย็ด yeah, มีไม้ในตัวเพียบเลยนะ mm hmm. คงเป็น Apple Cloud Apple Cloud วัด Apple Cloud คือ Apple Cloud นี่คือ mm hmm. เป็นวัวแอปเปิลแปลว่าถ้าเราตร Apple, ีวัวแอปเปิลเราก็จะได้แอปเปิลมาแอปเปิลใช่ไหม ลองตีดูนะครับโอเคแฟบบแค่นี้ก่อนแล้วกันครับโพสสีอันนะี้ประมาณนี้สีอันก่อนรุเบื้องแล้วก็อ่าโอเคอันนี้ก็เป็นการคาร์ดเบสิกทั่วไปนะครับมาก็เลยตะคาบตะขาบก่อนอโอเคไหมรุยอืออืโกโกเยสได้แอปเปิ้ลมาด้วยครับแต่รู้สึกไม่ค่อยคุ้มเท่าไหรเลยฮะได้ข่าวว่ามันมีเอ็นนี้วยด้วยว่าอ่า Golden น n c h a n นแ p ปเปิลขาวนะครับแบบว่าเป็นข้าวัวแล้วจะได้แบบแอปเปิลที่แบบทรงพลังแต oh. ่งเายดูภาพมากอะไรแบบนี้ได้เปิลทองมาโอเคตอนนี้ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะครับไม่ค่อยมีอะไรมากนะฮะเราจะไปดูบริเวณนู้นกันนะครับอันนี้อะไรเนี่ยควิกสโตนะมาทำไรได้เด็ก,ก่อนอื่นเราต้องมีที่ขุดฮนะใช่ลืมไปเลยที่ขุดที่ขุดจะเป็นนี่สุดแล้วนะครับ แถวนี้ไม่มีอะไรใช่ไหมโอ้ตรงนู้นมีอะไรด้วยไม่รู้ออเอ c หรือเปล่าโอ้แถวนี้รู้สึกอุดมสมบูรณ์นะวัวเพียบเลยนะครแล้วก็มีแกะด้วยนะครับโอ้ยโอเคเรียบร้อยแล้วก็มีการแปลงร่างด,ด้วยด้วยว่าแปลงร่างไหวะอยากรู้จังเลยมันก็ตัวอะไรแปลงร่างนะครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยจะหนีดิลูกตัวอ,อะไรพิュ่หยหญ่ไปนะครับโอเคเราได้อะไรมาเนี่ยเอ๊ะลูกนัดเหรอลูกนัดไปทำอะไรกินได้เยสไม่ธรรมดาครับ มีของอ้ยพึ่งยากพึ่งยากเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย,ย็นๆเยยังไม่พร้อมผมยังไม่พร้อมผมยังไม่พร้อมนะครับ <c oughs> ค่อยว่ากันเงี้ยยังไม่พร้อมผมตอนนี้ผมโอเคครับเราก็คัดของที่ต้องจําเป็นจะต้องใช้ก่อนนะครับก็คือที่ขุดนะฮะเราก็ทาที่ขุดหินเพื่อที่จะมาขุดแร่อะไรต่อไปก็ว่ากันไปนะครับก็เลนหาหินที่แถวนี้ก่อนเลยกัน,เ,นเห็น,หน,หนแกะแนละ้วไอดใจไม่อยู่จริงๆครับเรารู้สึกเราต้องไปตีนครับ โอเคเรีย okay, บร้อยแกะตายนะครับไปอุ้ยข้าแกะได้เนื้ออะไรมาด้วยเนี่ยอ้อได้รอช็อปอืมนั่นแหละได้ได้เนื้อได้เนื้อมาด้วยเนื้อแกะนะครับนิวชั้นึงเจ็ดสิบได้เนื้อ,อ,อแกะนี่มีขนาดอุ้ย oh, oh, อกอบินวัอถุกอบินโอ้โหแล้วนกนกเสียงนกโอ้ยเออไม่กล้ไม่ธรรมดาข้องหน้างจะน่ากลัวแล้วไอหินพวกนี้มันไม่สามารถท้าเป็นไอรได้นีหน่หว่าเราต้องหาหินแถวนี้เอาละ กดไปเรื่อยเยเดี๋ยวก็เจอมารู้สึกเราแถวนี้มันเริ่มอันตรายแล้วครับหลังจากไม่ค่อยอันตรายอะไรนโฮเคุณตรงนี้นะครับรบใช้หินนี่ครบสามอันแล้วค่อยมาขุดต่อเลยกันพอละโอเคเราจะทํไว่นี้ต่อไปนี่ขึ้นไปข้างบนครับทําที่นี่ก็พอเราทา,าที่ขุดหินก่อนนะฮะเราจะได้ขุนเหล็กได้ที่ขุดนี่จะเป็นสุดแล้วนะครับลองมาก็อาวุธฮนะอาวุธนี่ก็โอเค ต้องไปขุดใหม่ละันจะขุดไปกี่เดียนเนี่ยโอ้ซึ่งสึกตื่นเต้นจังเลยชาวเนอตคนไหนก็มีที่มีความรู้อะไรในเคสที่ค้าก็บอกกล่าวกันมาได้นะครับแนวทางการเอาชีวิตรอดอะไรพวกเนี้ยนะฮะก็บอกกันได้เพราะว่ามันก็จะไปต้องใช้เหมือนกันนะไอ้พวกเนี้ยเพราะผมไม่เคยเล่นเลยครับแลวก็มันจะเล่นไมค้ามันนานค่อนข้างเชื่อนานนานมากอะ่ะนานพอสมควรเลยเพราะว่าช่วงที่อาร์คมาผมก็เล่นเกมอาร์คเดียวแคสเกมอาร์คเดียวเ,เลยนะฮะนี่เดี๋ยวก็จะมีเกมอาร์คให้รับชมอีกมี่วันนี้นะครับ โอเคไปคุดฐานก่อนครับช่วงนี้หลักการอาชีพรอบวันแรกเราก็ต้องแบบว่าอาชีพรอบโซนโบลธรรมดาก่อนนะฮะโอเคเดี๋ยวยังไม่พอหรอกขุดเพิ่มครับขุดไปให้หมดแนฮะช่วงนี้นะครับมีอะไรเอาหมดฮนะมันจะมีอะไรนอกจากพวกพึ่งยักษ์อะไรยักษ์นเนี่ยกลัวตัวหน,นักมาจังเลยตัวที่แบบใหญ่ๆที่แบบเราข้านไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยโอเคครับ คือลนบนกันโอเคตอนนี้เราก็จะสามารถทำอันนี้ได้แล้วทำเตียงได้แล้วนะครับเราจะไม่อยู่แถวนี้เนะี่ยเพราะแถวนี้มันอันตรายเกินไปเอ้ายัคาเก็บไม่พอเหรอต้องสามตัวโอเคก็เลยก็ทำที่เอ้ยทำดาบก่อนนะครับจำเป็นอุย้ยม,มีมีดาบสั้นด้วยเหรอ,อยาวเลยดาบยาวปกติเถอะนะโอเคได้มาแล้วครับ ที่เผาเครื่องเผาก็จําเป็นกนกนวารวางไปลเลยหุ้ยเขียงอะไร What...The... โอ okay. เคตอนนี้เราก็เผาไปเลยนะครับนี่มีชาโคลแล้วนี่มาไปวิ่งแล้วเราก็ไปสำรวจบริบบะเลนี่ครับนะว่ามีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะฮะหวัว่าคงไม่มีตัวอะไรที่น่ากลัวแถวนี้นะครับโอ้โหพึ่งยักษ์ไม่เยอะครับ2ตัวฮนะส,ต,ะสตัวนี่คือแบบสิงๆด้วยครับ เลือแปดสิบครับไม,ไม่ค่อยเท่าไหร่อู้หยใหญ่าอย่าหญ่่าห่เราไม่พร้อมสู้กับมันตอนนี้นะครับเ er ลือดมันต้องแปดสิบดาเมจดาบเราค่อยห้าเราโจมตีกันยังไงเราก็ไม่รอดนะครับโอเคผมขอเรียนรู้วิธีการแปลงร่างก่อนนะฮะเยสี่ออปชั่นดูว่ามันกดตัวไหนแปลงร่างนะครับเอ้ยต้องออปชั่นแล้วก็คอนโทรลไหนนะ Q เ T ม L Quest l o c Item สัดสเปเชียแบ็กสเปสไอเทมบีหนึ่งสองสามสี่โอ้โหขี่ลัดมันเยอะมากเลยว่ะแล้วกูจะรู้ไม่รู้อันไหนจะมาซุ่มๆกดๆเอาก็ใช่ที่เ่างนะียโอเ y g ้ d เยอะจังเลยอ่ะช่างแม่งไม่แปลงแม่งละให้น้องๆบอกเลยกันว่าอันไหนนะครับว่าที่จะหานะฮะเยอะเกินนะครับเดี๋ยวโอเคเราไปหาแกอีกตัวก่อนเชื่อว่าราอ,อาหารเขา แกจใจว้าวไม่ไม่ไม่โอ้โหจนได้กูพยายามหลีกเลี่ยงจนมึงสุดชีวิตในที่สุดมึงก็มาหากูจนเจอมึงรักอะไรกูมากหรือเปล่าเนี่ยฮะเบลเอาขอคืนก่อนนะครับโอเคฮะดูเหมือนว่าอ่าพอเราตายปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นสีแดงๆข้างบนไว้ให้นะครับผมเป็นแบบเหมือนเลยว่าเป็นสัญลักษณ์บอกว่าเราตายข้างตายที่ไหนนะฮะหูยพึ่งตัวเมื่อกี้น่ยจะเมันฆ่าเราโอ้ยไม่กอด แมวๆๆๆแมวๆๆแมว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 อย่าอย่าลุกอย่าลุกเดี๋ยวผมไปเปิดเกมรูดีกว่าครับเราจะได้ตายของไม่ตกนะฮะโอเคอู้อย่าพึ่งอย่าพึ่งโอเคโอเคโอเคไปแล้วๆๆๆไปแล้วไปแล้วปแลจำนี่ก่อนครับไม,ไม่ไม่ไม่เข้าใจอย่างนี้นกเกมเสียงบีเวอร์เลยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นเพิ่งอยู่ในป่าแวบครับผมโอไมค์กัสอุ้ยนั่งไงนั่งไงอุ้ยเลืองมันเหลือหกสิบเก้าอ่ะ แต่ว่าเราทำดาเมจได้มันแค่11เองครับจากการโจมตีเมื่อกี้ฮะโหนี่อุตส่าห์สู้ขาใจดิ้นแล้วเนี่ยรู้สึกตอนนี้กำลังจะมืดเรือถ้าเราไม่หายคนแกะตอนนี้นี่ผมว่านะฮะมันเป็นมอสเคสที่คราฟคงไม่เจอแคสกิลลิตันธรรมดาแน่นอนครับนะผมว่าคงเจออะไรที่มันเด็ดดวงวันนี้แน่นอนเลยโอ้ยไปกอดยานะพึ่งตุ๊กเกี่ยวมานะยานะยานะยานะอุ้ยใกล้จ๋าไปแล้วครับไปแล้วครับตอนนี้ครับขออนุญาตฮะเราตามล่าหาหาแก่อีตัวนะครับเฮ้ยเฮ้ยกระตุกเดี๋ยว แกะแกะแกะจะได้ยินไม่พาเสียงใครฮะกบี้ไม่โจมตีเราไม่เลยไม่ยอมตีนะแกะไม่มีหรือเหรอเมื่อกี้ยังเห็นดูเลยโอ้ไม่กอดไปเอาหน้าไม่เอาหน้าหายไปแล้วครับแกะเจออาหารแ้วนี้อาหารเพียบเลยฮะไก่เกยเห้ยจะมึดแล้วว่ากูกลัวคัมืดในเตที่คาดมากรู้สึกเฮ้แพ้แพ้แพ้เออเจอแล้วชีพแกะได้มาแล้วครับไปกับพี่ตัวข้าวของเรากันนะตอนนี้ โอ้ยสเกลิเตนมาแล้วเว้ยมาเลยสเกลิเตนฮึมฮึมโอ้โหสเกลิเตนพิษด้วยยะเคโอ้โหเราหัวใจดำแบบนี้แปลว่าแปลว่าเราสามารถโดนพิษนี้ตายได้นะครับถ้าเป็นพิษธรรมดานี้เราไม่สามารถตายได้แต่นี่พิษนี้ตายได้ฮะโอเคเราคงจะต้องทำเตียงและนอนก่อนเลยกันครับตอนนี้ออมปิกิตอยู่ตรงไหนวะอยู่ตรงไหนวะเนี่ยจะแล้ว เฮ้ยค่อยๆย่องครับอืมไม่ใช่เกมอื่นนะอุ้ยมีเงินได้ด้วยห่ะเอาเงินมาทำอะไรเนี่ยโอเคทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ยอ๋อทำเตียงครับโอเคครับไปเร็วอๆอีกเอาขุดแกอีสองอันนีเดีกวะขุดแกหายสองอันไอเว้เลยเวแล้วไงเราพุ่งละด้วยอ่ะอืมเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ววัววัววววววว ดิเสียนสิกเลตันโอ้โหสิกเลตันไฟพ่อมึงตายโอ้ไม่ก๊าเฮ้ยอย่าพึ่งนี่อย่าพึ่งนี่ไม่เอาสิลูกโอ้จมตีงแรงมากเลยครับเออแม่ไอ้จอยไรวะไอไรวะไอไรวะโอเคเหาตัวค้าแล้วกันครับเดี๋ราจะนอนตรงนี้แหละโอเคใจเย็นลูกใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเดี๋ยวก็ตายแล้วไม่ต้องรีบวางวาง วางวางที่ลูกเออนอนเฮ้ยซอมบี้ซอมบีเช้าดิเช้าโอ้หเช้าแล้วโอ้โหโอ้โหเกือบเกือบไปเกือบไปไม่ได้แดกนะพูดเลยไม่ได้แดกเลยผมกระเพราครับไม่ได้แดกง่ายๆแน่นอนไหนซอมบี้ตัวอีกตัวอยู่ไหนโถนึกว่าแน่แพ้เด็กอย่างผมนี่แหละอ่ะดูอูเบ่งแบบเบ่งฆ่าได้เบ่ง โอเคครับเราก็ต้องเดินไปชีตต่อไปก่อนเนะี่ยเรายังไม่เป็นเล็กแหลงตรงเลยจะยังไม่สร้างบ้านตรงนี้นะนก็ทิ้ดเดงเอาออกก่อนฮนะโตะขาาไว้ตรงนี้แหละไม่เป็นไรอเอาแค่นี้มาก็พอเอ้ยเอาอันนี้มาได้ดีกว่าจ๊บโอเคตายตอนนี้มีอาหารมีอะไรพร้อมเลยครับตอนนี้เราก็แค่หาจุดดีๆนะครับสำหรับการเอาชีวิตรอดนะฮะบ,บ้านหาบง่งหาบ้าน M P C นี่มันคืออะไรอะ King Candy เอาเฮ้ยเอาดาบขึ้นมา นฮะพ้องฮะเอาดาบขึ้นมาฮะอ้อุ้ยอุ้ยตีขึ้ปปน้วทำไมไม่โดนล้างขนาดนี้แคทตี้ครับไม่เป็นมอนที่เข้าใจยากมากเลยเนี่ยกูกดผิดแม่งให้าดาบมันถือช่วยเลยโอ้เรื่องนี้ไปเจอมาอีกทีมันจะโจมตีเราไหมเนี่ยฮะโอเคครับผมขอโทษครับพี่คุณเอาดาบไปเลยครับที่ผมขุดใหม่ก็ได้ครับผมผมไม่เรื่องมากเลยครับขอขอเพียงเดี๋ยวคุณอย่าตีผมอีกนะฮะอู๋ ไม่เอาแนา่อย่าเดินอย่างนั้นสิครับกลัวไแม่ก็ทักเอพีซีแล้วขอโทษนะขอโทษนะคิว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 เมื่อกี้ข้อขอโทษน,น,นะครับอโ,โอเคครับข้อขอโทษฮะโอเคอันตราย,ยาจริงๆเลยหาที่อยู่ก่อนดีกว่าครับตอนนี้โอเคไม้ให้ไปหมดหเลยไม้ไม้หายอีกแล้วเออไม้อยู่นี่ โอเคครับฮัลโหลนกอยากแปลงร่างเป็นนกจังเลยอ่ะอีตีไม่โดนโอ้ยกระตุกกระตุกกระตุกช็อปก่อนโอ้โหโอ้คีเปอร์ว what the keeper keeper เราจะไปพร้อมไฟกับมันครับไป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 โอ้ยอยากกระตุกสิลูกไอ,อกกกโอเคครับผมว่าผมไม่แลกแล้วนะครับตอนนี้ผมได้ทำการออกข้อเสนอใหม่นะครับก็ช่วยลดละการแ,รกแลกได้พอสมควรเลยโอเคมานั้นแคซี่คัฟมันลงมัดเยอะเกินเนี่ยมันเลยรู้สึกว่ามันจะแบบว่า กระตุกบ,บ้างแบบคมาข่าวนะโอเคตอนนี้เราหาลักแหลกบ้านกนะ่อนแะเวลามีบ้างเฮ้ยเดี๋ยวมีบ้านตรงนี้ด้วยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวนึกใครนะ่ะโอ้วิ่งมาสึกน่ากลัวเลยอะ่ะวัดวัดเฮ้ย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 ,ย,ยแมยวดีลูกแมวเอาไว้ตีคนดีหมดหรือ,รอโจนเหรอโจนนะอืมอืมอืมใครวะเชฟให้ให้อะไรมาด้วยใครเพชรเลย นี้มีอะไรเฮ้ยม no yeah. wow. oh ีบ้านด้วยโอ้เมกเกิลอโหมีสร้างบ้านเวยสำหรับเราใช่ไหมเยสหน่าอยู่ในบ้านเลยครับน่าอยู่นี่อยู่ดีไหมเนี่ยโอ้มีตังค์เพียบเลยครับเก็บมาเก็บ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 อ่ามีหนึ่งดอนมีห้าสิบดอนห้าดอนแล้วก็สิบดอนนะฮะ ตังไว้ทำอะไรเราก็ยังไม่ทราบนะตอนนี้ o an, ออกซิเดียนออกซิเดนมาทำไมแต่เก็บไว้ก่อนก็ดี <c oughs> นะเพื่อจำเป็นนะฮะโอ้ยนี่ไม่ของครบนี้ก็โอเคเดีครับแต่เราไม่อยู่แล้วฮะบ้านแบบนี้อันตรายเกินไปต้องสร้างบ้านเองเท่าน,นั้นครับเฮ้ยเราเรามีเหล็กใช่ไหมว่าเราไปครัพเราไปค <c oughs> รปัพดาบเหล็กหรือมาชุดเหล็กอะไรก่อนดีกว่าเพราะว่าเพื่อเป็นการอยู่โดยรอดปลอดภัยนะฮะโอเคตอนนี้ก็ต้องดาบเหล็กครับเลยต้องที่คุดเหล็กด้วยนี่ว่า ที่คนเล็กไปจัดไปชุดเดี๋ยวค่อยเอ้ยอันนี้จริงต้องชุดก่อนเนี่ยเพราะเราต้องเน้นถึกไปก่อนจะส่วนใหญ่นะฮะไม่มีความถึกนี้ตายครับไม่รอดแน่ๆนะโอเคใครนี้ก่อนเลยกันครับผมที่เหลือเมียวไว้ตรงนี้โอเคปั๊บมามาเลยตอนนี้ของเราเริ่มที่จะโอเคนะครับเหลือแค่พวกแร่่าท่าต่างๆที่เรายังไม่มีนะฮะเฮ้ยนี่มันเฮ้ยเขียงน่ากลัวว่ะ ดีนเขียง e เหมือนเกลือตันตอวนี้ด้วยครับเย้ได้แล้วนี่แหละที่เธอต้องการครับวัวก็ได้เอนชานเฮ้ยนี่มันบักทองเฮ้ยนี่มันอ้หวัวเอนชาร์อีกแล้วครับขอบคุณครับอย่างนี้เราก็ไม่ตายง่ายแลยครับผมบอกเลยเรามีของขนาดนี้สกัดคองว่าตายยากแล้วไอ้เนาะที่ได้เสียงมันเสียงวัวหรือวะกดเอ็นชาร์แล้วโอ้โหสุดยอดสุดยอดไปเลยโอเค อุ้ยพึ่งพี่เอเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเรายังไม่อยากไลายกับมันนะนี่นมันบล็อกทองนี่ว่าวัดไทยบล็อกทองตรงนี้เพียบเลยอะ่ะเอาอย่างนี้มันน่าจะไม่โอเคแล้วนะฮัลโหลเจ้าโดนขังอยู่ตรงนี้เหรอข้าจะปล่อยเจ้าเองสวัสดีครับ uh huh. ไม่เรับตัวต้องไม่ถืออะไรเดี๋ยวไม่ให้ของมาอีกฮ่า uh huh. เอามาแลกเป็นทองได้นะฮะงั้นฆ่า uh huh. บ้านแกเลยไม่ดีกว่าเหรอ บอ,อกว่าขออนุญาตด้นของที่บ้านแกนนะครับผมว่าคงจะไม่ว่ากันนะขอบคุณครับไปแล้วครับผม <laughs> ไปแล้วครับ <c oughs> บล็อกทองไม่ขุดด้วยเล้วมีน้ำใจอุ้ยมดเหรอสวัสดีครับคุณมดเฮ้ยเฮ้ย,ยตกใจตัวอะไรวิ่งมาเร็วๆร็วอีเวนเลยอะไรอะ่ะชิบมัง้ง oh โ okay. อ้ไม่กอดโอเคอะดะตรงนู้นก็มีบ้านครับผมเฮ้ย ้หคือแทบมังกรมันจะเยอะขนาดนั้นะนะและอันนี้มันคืออะไรวะเฮ้ยโคนเฮ้ยตกใจตีเราได้เลยมาวะว้าวที่ขุดจอบเย้ไม่ธรรมดา,าโอเคครับแต่นถอนนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะผมอยากหาพื้นที่โลง่ลงๆมากเลยเพื่อที่จะเพื่อที่จะได้จะแบบสร้างที่หลักแหล่ง Ü ayo, แบบโอเคนะหาที่โลง่ลงๆหน่อยครับรู้สึกแถวนี้ยังไม่โอเคเท่าไหร่ครับ อาศัยอยู่ในป่ามันไม่โอเคครับเราต้องอาศัยอยู่ในบ้านที่มันร่องโล่งเข้าไว้ฮะยิ่งบ้านร่องโล่งมันยิ่งแบบรู้สึกว่าปลอดภัยครับผมแถวนี้มีทรัพยากรเยอะกันไหยโอเคเราแวะตีนกตีไก่กันก่อนนะครับนี่ได้ผีเสื้อมาแล้วอยากบินได้จังเลยอุ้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 ยตัวอะไรวะเฮ้ยได้ข้าวแถวนี้มันไม่มีตัวอันตรายเว้ยเมื่อกี้มึงแอเดอร์แมนเลยใช่ไหม What the ard, วัดเด้อเฮ้ยเรื่อแถวนี้มันอะไรกันเนี่ยทำไมไมันถึงมีแต่น้ำรครับนี่เราอยู่ติดกเกาะหรืองไงฮะไม่เอาสิลป์ไม่เอาสิลป์ขอไปที่ที่มันโอเคกว่านี้หน่อยหุยตกใจจะร้องทำไมล่ะเอ๊ะอันนั้นมันต้นไม้อะไรครับต้นไม้อะไรเอย่ยโอเคตอนนี้มีสุก,กา้าเคนด้วยนะฮะตอนนี้ของเราเต็มตัวแล้วแต่เรายังหาบ้านไม่ได้เลยพานีเราหาบ้านไ,ได้ก่อนกันนะครับหาบ้านได้เราค่อยค่อยว่ากันใหม่นะฮะ เฮ้ี่ครับควจะไม่มีอะไรอันตรายมากหรอกมั้งไปไปเลยไปเลยไปเลยโหตรงนี้บล็อกทองด้วยจากไอ้พวกอ่าจากพวกไอ้นี่นะครับไอพวกนี้คือสกินยูทูบเบอร์ชื่อดังนะฮะก็บกอกไปแล้วนี่มาโอเคเขาสร้างไว้ให้สป,ปาวไว้ให้เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับน่ากลัวปะเนี่ยวิ่งหนีน่ากลัวชะ,ะ,ะมัดเลย เฮ้<ห>ยจะมืดอีกแล้วอ่ะถ้ามืดแล้วเรารีบนอนก่อนแล้วค่อยตอนเช้าครับตอนนี้เราพารีเราหาบ้านให้ได้ก่อนนะว่าเราอยู่ที่ไหนมันจะได้เกิดเป็นที่หลักที่แหล่งที่เราจะโอเคกว่าน,นี้คนระับสวัสดีครับมีคนอยู่ด้วยฮัลโหลฮัลโหลอ๋อบ้านตม่งโดนโดนบินครับมีจอบเด้วยโอเคฮัลโหลอ่าวอ่าอ่าวทิ้งซฟไปก่อนฮัลโหล อ่ะแลกทองได้อีกแล้วครับเราจะเป็นเ่งทองนะขอโดตังเลยนะครับตังค์นี้เอาไว้แลกของจากเอมได้ครับผมถึงจะไม่รู้ว่าเอมิซะมันมีของดีแค่ไหนอุ้ยจึง้งมือแล้วนอนกันดีกว่าขอยืมเตียงนอนด้วยนะโอเคเรีบยบร้อยตื่นแล้วชาแล้วเย่ <Yeah. S 2> ปลอดภัยฮะนี่เขาดูแมปอยู่ได้ไหมเนี่ยเออ ทรัพยากรด้านด้าน,นข้างนี่ส่วนใหญ่จะเป็นไอ้นี้หมดเลยอะ่ะมันไม่มีอะไรเลยอะ่ะนอกจากป่าโหนี่เราเลือกจุดเกิดได้ดีมากยี่บอกนะที่เราอยู่นี่คือเป็นเกาะล้างอะ่ะไม่เอาแนา่ยังไม่อยากที่เกาะตอนนี้นะครับผมอืม <c oughs> แล้วคือแบบโอ้โหอะไรบ้างเนี่ยม้าลงม้าน้ําโอ้โหอะไรเยอะยะึ้หมาที่เราเริ่มวนกลับมาที่เดิมเลยนะครับนะฮะ จุดดึงแดงข้างบนนะครับเพราะเรายังหาที่อยู่ไม่ได้เฮ้ยนั่นมันงูยักษ์ได้ว่มกำลังสู้ตัวอะไรอยู่วะโอเคโถ่เอ้ยให้ตายเถอะโรบินไม่เอาแนา่ผมไม่อยากกี่แถวนี้เลยครับมันอันตรายเกินไปครับแถวนี้ป่าเยอะเกินทำไมเราเลือกจุดสปาวได้แย่ขนาดนี้วะเนี่ยตอนแรกว่าดีแลวนะนี่เริ่มแย่แล้วโอ้โหนั่นมันปูยักษ์เหรอแล้วทำไมอุ้ย อันดาคุณได้เห็นกูแล้วเหรอไม่เอาสิลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอาเนื้อนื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 นไม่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 อ๋อตรงนี้ไม่ทานในแวคุณทานก็ได้ินขนุดโอเคกคโคนัดเอามากินก่อนเลยครับอะไรกินแม่กินครับนะฮะดูเหมือนว่าเราต้องหาที่ย้ายแล้วนะครับแถวนี้ไม่โอเคฮะสำหรับการเอาชีวิตรอดครับไม่ไหว <c oughs> ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวแคทตี้คราฟที่อันตรายอยู่ด้วยโอ้โหแล้วทำไมต้องมีสกินยูทูบเบอร์ด้วยเนี่ยฮะเอาออกไปได้ไหมเนี่ยฮฮเฮ้ยเฮ้ยเ้ยไมต้นนั้นยังไม่ดูเลยมันคือต้นอะไรวะลองไปดูกันครับ้าจะไปดูตงเ่อกี้แหละโอเคไปไปเลยสกินยูทูบเบอร์มันจะเยอะไปไหนเนี่ยไม่ฮัลโหลอะไรอะคือต้นอะไรฮะใช้มือขุดเลยกันครับ ไม่ได้อะไรเลยเหรอโคโค่นัทต้องใช้อะไรขุดอะหรือว่าต้องใช้อะไรมาตัดครับโอเคทั้งมันอ๋อมีกระลอกอยู่ตรงนี้นี่เองเลยมีโคโค่นัทให้ที่เรามันกลับไปที่เดิมแลว้วเนี่ยฟักฟักแล้วคือโคนเอาโคนมาทำอะไรได้วะไม่รู้ว่าเจอโคนให้เก็บไว้ก่อนแล้วกันครับหให้ที่ตายเถอะ หรือว่าเลากจ,จบพาร์ก่อน,นดีอ่ะพาร์ทหน้าเราค่อยไปหาที่อยู่ที่มันดีกว่านี้นะฮะไม่งั้นเราไม่ไหวแน่สำหรับไมค้าฟ์เคสที่ครับในครั้งนี้นะครับอ่ะได้คนมาแล้วมาทำอะไรเนี่ยโหยูเรเนียมนักเก็ตต้องต้องเก็บไปครบเก้าอันเหรอถึงจะได้มาอันนึอุ้ยสวัสดีครับคือตัวอะไรพวกแกฮัลโหลฮัลโหลโอเคเยี่ยมไปเราเรากลับที่ก่อนนะ โอเคครับผมมาผมว่าเราต้องย้ายที่อยู่ก่อนแล้วละครับจังหวะนี้ฮะอยู่แถวนี้ไม่รอดแน่ๆนะครับป่าเยอะเกินไปครับต้องหาพื้นที่โลง่ลงๆในการสร้างบ้านนะโอเคเกินสลับพาร์ทีนะ้เนี่ยผมว่าคงต้องลาไปก่อนเลยเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าคงต้องเดินดีลแน่เลยนะครับเพื่อผมจะได้เป็นหลักใหม่เอาด้วยหลักการเอาชีวิตรอดนะฮะโอ้ oh, พึ่งตรงนู้นอีกแล้วเก็ียดพึ่งที่สุดเลยอนะ่ะผมไม่เข้าใจจริงๆว่ามันมีพึ่งอยู่แถวน,น,นี้แต่ว่ามัน มันมีพึ่งอยู่แถวนี้แต่ว่ารังพึ่งอยู่ไหน,นครับโอ้ยเหมันกอดใกล้ไปแล้วใกล้ไปแล้วใกล้ไป,ลไป,ลไปลาาแล้วหูเกือบไปเกือบไปเกือบไปโอเคผมจะพัก์คเอาละกันแล้วสหรับวันนี้ก็เซียวแกนที่เฮลลรจชกันนะครับรบ๊ายบายจ้าน,นะครับ bye bye,